เมื่อ Lambretta ตระกูล X300 ทั้ง X300 SR เดิมๆจากโรงงาน X300 SR แต่งซิ่ง ฉายา e-Now และ X300 Circuit สีเทารหัส 93 คันไหนจะทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง 402 เมตร หรือว่า quarter mile วันนี้ผมตั๋ง CSL AutoTime จะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูระหว่างความแตกต่างสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบสกูตเตอร์อิตาลีนะครับแล้วดูอยากได้แนวทางในการแต่งรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเดิมๆรถแต่งซิ่งขึ้นมาหน่อยแล้วก็รถแต่งสนามเลยเนี่ยจะวิ่งแตกต่างกันยังไง แล้วก็มีชุดอุปกรณ์ตกแต่งอันไหนที่น่าสนใจและทำให้ตัวมอเตอร์ไซค์เนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
มาฟังสเปครถคันแรกอย่างเจ้า Lambretta X300 SR กันก่อนเลยครับ Lambretta X300 SR คันนี้ใช้เครื่องยนต์ถ้าเป๊ะๆเลยคือ 275 cc 1 สูบ 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำจับคู่กับเกียร์ออโต้ CVT ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 25.1 แรงม้า 24.5 นิวตันเมตร ส่วนราคาเปิดตัวอยู่ที่ 157,900 บาทนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่คันที่ 2 นะครับ สีเขียวนีออน e-Now
สำหรับ base ของ X300 SR เนี่ย เครื่องยนต์มีความจุอยู่ที่ 275 cc ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 25.1 แรงม้า แรงบิด 24 นิวตันเมตร คันนี้นะครับ เจ้าของตั้งชื่อให้ว่า e-Now นะครับ แต่งโช้ค YSS ล้อ 101 Factory รัดมากับยาง Pirelli Diablo Rosso นะครับ ปั๊มหน้าหลัง Brembo ปั๊มบน Brembo จานเบรก Kamui สายเบรก Allergy Flex นะครับ เบาะก็เป็น Mr. Baron ท่อไทเทเนียม Leo Weiss นะครับ กระจกปลายแฮนด์ซึ่งต้องบอกว่าคันนี้สีพิเศษนะครับ เพราะว่าพ่นสีเขียวมุกทองนั่นเอง จับคู่มากับเกียร์สายพาน CVT V-Belt ขับเคลื่อนล้อหลังนั่นเองนะครับ ส่วนน้ำหนักจะอยู่ประมาณ 160 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ แต่คันนี้ไม่เดิมนะครับ เพราะว่าทำการจูนนิดหน่อยทำให้มีแรงม้าไปจบอยู่ที่
27 แรงม้า 26 นิวตันเมตร ก็เพิ่มขึ้นมาไม่เยอะนะครับ เจ้าของเน้นจูน safe และส่วนคันสุดท้ายแลมเบรตต้าตัวแข่งรหัส 93 มีพละกำลังไปจบอยู่ที่ 35 แรงม้า 34 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับ
ส่วนของแต่งนะครับก็มีโช้คแกซี่แต่ยางคันนี้นะครับจะเป็นซีรีส์ Pirelli Diablo Superbike ปั๊มหน้าหลังบน Anchor จานเบรก Kamui ท่อ NLK Titanium เบาะทรงสปอร์ต racing นะครับ ตัวรถก็มาแบบสีเทา เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเป็นรถแข่งนะครับ ต้องไล่เบาถอดอะไหล่ออกหลายอย่างรวมถึงไฟท้ายด้วยนั่นเอง บังลมหน้า Lambretta Craft ชุดคันเร่งประกับคันเร่งโดมิโดหม้อน้ำ BRD นะครับระบบไฟ API Tech เครื่องยนต์และชุดขับเคลื่อน Modify by มนตรีสุขสวัสดิ์นั่นเองครับเดี๋ยวจะมาดูนะครับตัวจีจาร์ดแข่งใน circuit เนี่ยได้ข่าวมาว่าคันนี้ลงไปนะครับกินหมดเลย sound check กันหน่อยครับ
ส่วนสเปครถผมทิ้งชาร์ตไว้ตรงนี้เพื่อนๆกดหยุดดูได้เลยครับ เรามาสรุปกันนะครับเพื่อนๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับทั้ง 3 คันนี้ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น e-Now ตัวแข่ง circuit รหัส 93 หรือว่าเดิมๆ X300 SR เนี่ยก็วิ่งได้ตามแรงม้าที่เพื่อนๆเห็นในสเปคก่อนหน้านี้เลยนะครับ โดยที่คันที่สามารถทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง 402 เมตร หรือว่า quarter mile แน่นอนตกเป็นของ X300 SR รหัส 93 รถวิ่ง circuit ทำเวลาได้ดีสุดอยู่ที่ 14.97 วินาที และตามมาด้วยคันสีเขียวนีออน e-Now ทำเวลาได้ดีสุดอยู่ที่ 17.09 วินาทีนั่นเอง และก็รั้งท้ายด้วย X300 SR เดิมๆจากโรงงานนะครับทำเวลาได้ดีสุดอยู่ที่ 17.69 วินาที ซึ่งถ้าเพื่อนๆ คนไหนนะครับเป็นสายซิ่งชอบประลองความเร็ว สามารถสนับสนุนคอนเทนต์จากช่องได้ง่ายๆ เพียงแค่ส่งรายละเอียดมาทาง LINE แอดได้นะครับ และผมจะจัดคู่วิ่งให้อย่างมันแน่นอนนะครับ ซึ่งผมตั๋งคงต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กับกด Subscribe ถ้ากดแชร์ให้ด้วยก็จะดีมาก วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ